ปอยตรีชฎาโพสต์ไว้แบบนี้หลังออกเรือนแต่งงานกับโอ๊คบรรลุ เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วสำหรับปอยตรีชฎาที่ควงแขนเจ้าบ่าวโอ๊คบรรลุหงหยก เข้าพิธีวิวาห์ที่จัดขึ้น2 วันท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและครอบครัวทั้งสองฝ่ายมาร่วมงานจำนวนมาก ในขณะที่ดาราคนดังก็มาร่วมงานอย่างคับคั่งอีกด้วยล่าสุดปอยได้เคลื่อนไหวแล้วหลังแต่งงาน โดยโพสต์เฟซบุ๊กตรีชาดาพลอยเบฮาราที่ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้งานสำเร็จทั้ง2 วัน นอกจากนี้ทิ้งท้ายไว้ว่าความรักของทุกๆคนที่มีให้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องรักษามิตรภาพเหล่านี้ ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้หากเกิดความผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้น ปอยต้องกราบขอโทษทุกๆท่านจากใจค่ะเชื่อว่าทุกๆคนที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงญาติทุกๆคนหากขาด ข้อคนใดคนหนึ่งไปก็คงไม่สามารถทำให้งานออกมาได้ดีแบบนี้ขอบพระคุณค่ะ